เรียนคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าพเจ้านางปุญญนุช อุทารุณ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนยางวิทยาคมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม โรงเรียนยางวิทยาคมมีพื้นที่ทั้งหมด 40 ไร่ตั้งอยู่เลขที่ 25 หมู่ที่ 6 ตำบลยาง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เขตพื้นที่บริการมีทั้งหมด 4 ตำบลได้แก่ตำบลบัวมาศ ตำบลยาง ตำบลนมม่วง และตำบลแคน มีโรงเรียนที่อยู่ในเขตบริการทั้งสิ้น 10 โรงเรียน เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทั้งหมด 6 ห้องเรียนมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 176 คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสุมาลีสุขรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนเหล่ายาววิทยาคารรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนยางวิทยาคม มีข้าราชการครูจำนวน 10 คน พนักงานราชการจำนวน 2 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมกับกลุ่มบริหารงานวิชาการโรงเรียนยางวิทยาคม โดยได้ให้ความสำคัญในการวางแผนการดำเนินงานวิชาการกำหนดแนวทางปฏิบัติการประเมินผลและการปรับปรุงแก้ไขอย่างเป็นระบบที่ต่อเนื่อง โดยมุ่งกระจายอำนาจในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน โรงเรียน ชุมชน ภาคีเครือข่าย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญทำให้สถานศึกษามีความเข้มแข็ง มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้วางแผนตรวจสอบทบทวนจัดทำและพัฒนาหลักสูตร ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ดำเนินการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูโดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษามีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญสอดคล้องกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่นตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียนโดยใช้วิธีการที่หลากหลาย อาทิเช่นการเปิดชุมนุมให้นักเรียนได้เรียนตามความถนัดและความสนใจ จำนวน 7 ชุมนุม 1. ชุมนุมร้านคาเฟ่เครื่องดื่ม 2. ชุมนุมจักสานไม้ไผ่ 3. ชุมนุมการทำพานบายศรี 4. ชุมนุมการทำสบู่และยาสระผมจากสมุนไพรไทย 5. ชุมนุมขนมไทย 6. ชุมนุมเสริมสวยและช่างตัดผม 7. ชุมนุมช่างถ่ายภาพ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เกี่ยวกับการมีอาชีพการมีงานทำโดยแบ่ง 3 ระดับม.1 การทำไม้กวาดทางมะพร้าวม.2 การทำเหรียญโปรยทานม.3 การทำไม้กวาดจากเส้นใยพลาสติก องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนยังวิทยาคมแบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายได้แก่ 1 ฝ่ายบริหารงานวิชาการ 2 ฝ่ายบริหารงานบุคคลและกิจการนักเรียน 3 ฝ่ายบริหารทั่วไป 4 ฝ่ายบริหารงบประมาณและสินทรัพย์ ด้านบริหารงานบุคคล 1. ควบคุมดูแลให้การบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาสอดคล้องกับนโยบายกฎระเบียบข้อบังคับ 2. ประเมินผลการปฏิบัติงานและพิจารณาเสนอความดีความชอบของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา 3. ส่งเสริมสนับสนุนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมีข้าราชการครูได้เลื่อนตำแหน่งจากครูผู้ช่วยเป็นครูคศ1จำนวน1คน ด้านบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับการพัฒนาทุกกลุ่มเป้าหมายสอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการในการพัฒนาและนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานต้นสังกัด ทั้งนี้มีการสนับสนุนส่งเสริมกำกับและติดตามในการดำเนินโครงการและกิจกรรมให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนดและมีการรายงานโครงการเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาให้การจัดโครงการในปีการศึกษาต่อไปและโรงเรียนยังวิทยาคมได้รับเกียรติบัตรการจัดส่งรายงานทางการเงินณวันสิ้นเดือนสำหรับปีงบประมาณ 2567 ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคามเป็นประจำทุกเดือน ด้านบริหารงานทั่วไป ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมอาคารเรียนอาคารประกอบห้องปฏิบัติการต่างๆให้สามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอและเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้จัดให้มีโครงการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกจัดแหล่งเรียนรู้ต่างๆเพื่อให้เพียงพอต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นและมีความปลอดภัย นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีเช่นจัดโครงการเข้าค่ายคุณธรรมจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้ามีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชนและเครือข่ายโดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนโดยใช้ยังโมเดลในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาดังนี้ สถานศึกษามีการวิเคราะห์สถานภาพองค์กร SWOT Analysis และกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์จุดเน้นและยุทธศาสตร์ของโรงเรียนที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับบริบทสภาพปัญหาและความต้องการของสถานศึกษาและมีความสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนความต้องการของชุมชนตลอดจนสอดคล้องกับนโยบายการปฏิรูปการศึกษาโดยเปิดโอกาสให้คณะครูคณะกรรมการสถานศึกษาชมรมผู้ปกครองประชาชน ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ซึ่งการนำแนวทางการบริหารแบบมีส่วนร่วมเข้ามาช่วยในการบริหารสถานศึกษาถือเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามามีบทบาทในการคิดตัดสินใจร่วมวางแผนร่วมกันทำงานสามารถเป็นที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานร่วมกันสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ซึ่งจะส่งผลทำให้การบริหารสถานศึกษาเป็นไปตามเป้าหมายที่วางแผนและประสบความสำเร็จในการบริหารสถานศึกษาต่อไป องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดกิจกรรมกับเครือข่ายพัฒนาความร่วมมือผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์กับผู้เรียนคณะครูบุคลากรทางการศึกษาผู้ปกครองผู้มีส่วนเกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและระบบดูแลช่วยเหลือพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาทิเช่น การจัดประชุมผู้ปกครองนำนักเรียนจิตอาสาพัฒนาวัดใกล้โรงเรียนนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสา กิจกรรมกีฬาสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอบรบือ การเชิญวิทยากรท้องถิ่นมาให้ความรู้ในกิจกรรมชุมนุม องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบต่อเนื่องโดยเข้ารับการอบรมประชุมสัมมนาและศึกษาดูงานเพื่อนำความรู้ความสามารถมาปรับใช้ในการพัฒนาตนเองพัฒนาผู้เรียนพัฒนาครูและพัฒนาสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลเช่นข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบต่อเนื่องโดยเข้ารับการอบรมประชุมสัมมนาและศึกษาดูงานเพื่อนำความรู้ความสามารถมาปรับใช้ในการพัฒนาตนเองพัฒนาผู้เรียนพัฒนาครูและพัฒนาสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลเช่น เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาและการใช้หลักสูตรโดยใช้การสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพสู่การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการการสร้างสื่อการสอนด้วยระบบโปรแกรม Canva เข้าร่วมอบรมสัมมนาทางวิชาการเรื่องการบริหารจัดการโรงเรียนแห่งความสุขการประชุมสัมมนาทางวิชาการและประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567เข้าร่วมรอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อนโยบายสพฐ.กับการใช้ AI เพื่อการบริหารสถานศึกษาและการทำผลงานวิชาการสำหรับบุคลากรทางการศึกษา จากการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาส่งผลให้มีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ ข้าพเจ้าได้รับโล่รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์แก่เด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคามประจำปี 2567 ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรม นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ที่ได้ผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไปปีการศึกษา 2566 คิดเป็นร้อยละ 70.20 นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ที่มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ปีการศึกษา 2566 ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 93.53 นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 ที่ได้รับการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาคิดเป็นร้อยละ 86.9 นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นผู้รับทุนต่อเนื่องม.4 ม.6 โครงการทุนสานฝันการศึกษาเพื่อน้องกสศปีการศึกษา 2567 จำนวน 2 คน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ระดับชั้นม.4 ม.6 ประจำปีการศึกษา 2567 ครูได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับทองโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขครูได้รับรางวัลครูดีในดวงใจเนื่องในงานวันครูประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 9 คน โรงเรียนยังวิทยาคมได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคลิปภาพยนตร์สั้นครอบครัวคุณธรรมเรื่องพอเพียง เพียงพอ โรงเรียนยังวิทยาคมได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็กด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนยังวิทยาคมได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนยังวิทยาคมได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานการขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างได้ ข้าพเจ้านางปุญญนุช อุทารุณผู้รับการประเมินขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ